พอถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดกรีนคอสของเราก็โตพอที่เก็บมารับประทานได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยนะคะ อันนี้ที่ปลูกในถุงพลาสติกค่ะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตดีมากเลย ขยับมาอีกนิด อันนี้เป็นผักสลัดที่ปลูกในกระถางพลาสติกค่ะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตก็ดีมากเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดผักสลัดนะคะ อันนี้เราซื้อมาเนาะ เราจะเร่งให้มันงอกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเพาะในดินนะคะ เราก็ใช้กล่องพลาสติกค่ะ ที่มีฝาปิดนะคะ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่วางลงไปนะคะ แล้วก็พรมน้ำ แล้วก็พรมน้ำให้ชื้นค่ะ ก่อนที่เราจะเอาเมล็ด หว่านลงไปข้างในนี้นะคะ เมล็ดผักสลัดจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดเล็กๆ เรียยาวๆค่ะนะคะ ในการหว่านเนี่ยเราก็ เอาเมล็ดหว่านลงไปใน กระดาษทิชชู่นะคะ ในกล่องพลาสติกนี้นะคะ แล้วก็กระจายไปให้ทั่วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กระดาษทิชชู่อีกแผ่นหนึ่งปิดข้างบนค่ะ ค่ะ แล้วก็พรมน้ำให้ทั่ว นะคะ พรมให้ชื้น เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาปิดค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในที่อุ่นๆค่ะ สองวันนะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดผักสลัดในกล่องพลาสติกนี้นะคะ ตอนนี้เริ่มงอกแล้วค่ะ จะเห็นมีรากสีขาวๆออกมานะคะ ก็เห็นมีรากออกมาเนาะ หลังจากสามวันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เมล็ดผักสลัดเราก็งอกแล้วนะคะ งอกเยอะเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสองวันก็งอกแล้วนะคะ กำลังดีเนาะ พอดีเราไม่ว่างนะคะ ก็เลยทิ้งไว้อีกวันหนึ่งเป็นสามวัน บางทีถ้าเราทิ้งนานเนี่ย บางทีรากมันอาจจะติดกับกระดาษทิชชู่นะคะ เราต้องคอยดึงออกเบาๆนะคะ จริงๆแล้วทิ้งไว้สองวันก็ดีค่ะกำลังพอดีนะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะนำมา เพาะในดินนะคะ ดินนี้ในถาดพลาสติกนะคะ เราใช้ดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์เนาะก่อนที่เราจะเอาเมล็ดเพาะเนี่ย หลังจากเราใส่ดินเนี่ยเราก็เอาก้นกระถางพลาสติกนะคะ กดดินเบาๆ อย่าให้แน่นมากค่ะแน่นปานกลางค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะก่อนที่เราจะหว่านเมล็ดผักสลัดเนาะ แล้วก็รดน้ำก่อน เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็เอาเมล็ดผักสลัดนะคะ มาเพาะในดินในถาดพลาสติกนี้นะคะเราจะใช้มือก็ได้นะคะอันนี้หยิบด้วยมือก็ได้ถ้าเราหยิบเบาๆก็ไม่เป็นไรนะคะหยิบเบาๆแล้วก็กระจายไปให้ทั่วนะคะหรือจะใช้ไม้ก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เมล็ดมันใหญ่แล้วเนาะ โตขึ้นเยอะเลยนะคะเราใช้มือก็ได้นะคะ หว่านไปทั่วๆเราก็หยิบเบาๆนะคะหว่านไปทั่วๆ แล้วก็หยิบออกมาเบาๆค่ะ หรือจะใช้ไม้ก็ได้นะคะใช้ไม้เขี่ยลงมานะคะก็ง่ายนะคะแล้วก็ใช้ไม้เขี่ยแบบนี้ก็ได้ ถ้าเมล็ดมันไม่ค่อยกระจายเท่าไหร่นะคะเราใช้ไม้ก็ได้นะคะกระจายเมล็ดไปให้ทั่วในถาดพลาสติกนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้ช่วยค่ะ หลังจากนั้นค่ะเพื่อนๆเราก็เอาดินกลบเมล็ดบางๆค่ะ อย่ากลบหนานะคะกลบนิดหน่อยพอกลบเมล็ดเท่านั้นเองค่ะ เท่านี้ก็พอค่ะ ก็อย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะ ก็รดน้ำพอชุ่มค่ะ เพื่อช่วยเร่งให้เมล็ดผักสลัดเรางอกไวนะคะ เราก็เอากระถางพลาสติกนี้นะคะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกค่ะ ก็เป็นถุงพลาสติกธรรมดาถุงหูหิ้วนี่แหละค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็มัดปากถุงเอาไว้นะคะ ถุงนี้มันจะช่วยควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ควบคุมความชื้น และมันก็จะช่วยเร่งให้เมล็ดผักสลัดเรานี่งอกไวนะคะ ตอนนี้เราก็เก็บไว้ในที่มีแสงสว่างแล้วก็ในที่อุ่นๆค่ะ พามาดูเมล็ดผักสลัดที่เราเพาะไว้เมื่อวานนะคะ หลังจากหนึ่งวันค่ะ เมล็ดผักสลัดเราก็งอกแล้วนะคะ งอกเยอะเลยค่ะ งอกไวด้วยค่ะ วันนี้ผักสลัดของเรานะคะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเริ่มมีใบแท้ออกมานะคะ ระหว่างใบเลี้ยงนะคะ เราจะเห็นใบแท้เล็กๆออกมานะคะ ตอนนี้ผักสลัดของเรานะคะ มีอายุได้ ยี่สิบสอง วันนะคะ ถ้าสังเกตดูใกล้ๆนะคะ จะมีใบแท้ออกมาแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาแยกกล้าผักสลัดเนาะ มาปลูกลงในถาดหลุมนะคะ แล้วก็อนุบาลกล้าลงในถาดหลุมนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะย้ายกล้าผักสลัดค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาดินนะคะ ใส่ลงในถาดหลุมนะคะ ดินนี้เป็นดินสำเร็จ ผสมเพอร์ไลท์ค่ะนะคะ เพอร์ไลท์เราใส่ก็เพื่อ ช่วยในการระบายน้ำเนาะ ระบายอากาศ ก็เอาดินใส่ทุกหลุมเลยนะคะ กดเบาๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำพอชุ่มค่ะเพื่อนๆ ในการย้ายกล้าผักสลัดนะคะเพื่อนๆเราก็ใช้ปากกาเก่าๆดินสอเก่าๆหรือไม้ก็ได้นะคะอันนี้เราใช้พู่กันเนาะ เราก็แทงลงไปในดินนะคะแล้วก็ดันขึ้นนะคะและอีกมือหนึ่งเนี่ยก็จับใบนะคะอย่าจับตรงก้านของผักสลัด เพราะว่าก้านมันบอบบางค่ะแล้วก็ดันขึ้นมานะคะ กล้าของผักสลัดก็จะขึ้นมาอย่างง่ายๆนะคะ ทีนี้เราก็เอาพู่กันเนี่ยทำเป็นหลุม นะใหญ่พอที่จะเอาผักสลัดใส่ลงไปข้างในนะคะ ตอนที่เราเอากล้าผักสลัดใส่ลงไปข้างในเนี่ย กล้าผักสลัดเนี่ยมันจะ ยาวหน่อยนะคะระหว่างรากจนถึงใบเลี้ยงนะคะตอนที่เราเอาไปใส่ในดินเนี่ยในถาดหลุมเนี่ยนะคะพยายามปลูกให้ลึกหน่อยก็ประมาณข้างล่างใบเลี้ยงนะคะ เราก็ใช้ด้ามพู่กันก็ได้ช่วยดันกล้าลงไปนะคะในหลุมนะคะแล้วก็เอาดินกลบ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะใบเลี้ยงก็จะอยู่บนเหนือพื้นดินนิดหน่อยค่ะ ทำเป็นหลุมใหญ่พอนะคะที่จะเอากล้า ผักสลัดใส่ลงไปเนาะแล้วก็ดันกล้าลงไป ปลูกให้ลึกหน่อย แล้วก็อย่าลืมรดน้ำด้วยค่ะ เนื่องจากกล้าสลัดของเรานะคะเราเพิ่งย้ายมาใหม่นะคะเพื่อนๆเราก็เก็บไว้ในที่ร่มก่อนสัก สองสาม วันนะคะ สำหรับกล้าผักสลัดอันนี้นะคะเราก็รดน้ำหน่อยค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะให้ดินอยู่ตัวเนาะเพราะว่าเราใช้ไม้ดันกล้าขึ้นมานะคะ หกวันหลังจากที่เราย้ายกล้าผักสลัดมาปลูกในถาดหลุมนี่ค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิบสองแล้วค่ะ ที่เราได้ย้ายกล้าผักสลัดมาปลูกในถาดหลุมนี้นะคะ ตอนนี้ต้นกล้าเราก็เจริญเติบโตดีค่ะ เราก็รอให้ต้นกล้าโตขึ้นอีกนิดนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็รอให้อากาศข้างนอกอุ่นขึ้นอีกนิดหน่อย เราก็จะย้ายกล้าไปปลูกข้างนอกค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดกรีนคอสของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะปลูกลงในถุงดำเนาะ เราจะปลูกบางส่วนในกระถางด้วยค่ะ เดี๋ยวจะเอากล้าออกมาให้ดูนะคะ ตอนนี้กล้าสมบูรณ์ดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ รากออกเยอะเลย การที่เราเพาะในถาดหลุมนี้นะคะ ก็เป็นการอนุบาลกล้าอย่างหนึ่ง เวลาเราปลูกลงดินในถุงดำหรือในกระถางเนี่ย มันก็จะใช้เวลาในการปรับตัวน้อยนะคะ มันก็จะเจริญเติบโตได้ไวค่ะ การปลูกก็ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขุดหลุมเนาะ แล้วก็เอากล้าของผักสลัดปลูกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะเพื่อนๆ มาอัปเดตผักสลัดที่เราปลูกลงในดินนะคะเพื่อนๆ หลังจากหนึ่งอาทิตย์เนาะ ตอนนี้ผักสลัดเราก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นค่ะ อาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สองแล้วค่ะ ที่เราได้ย้ายกล้าผักสลัดของเรามาปลูกในถุงสีดำ บางส่วนก็ปลูกในกระถาง จะพาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยนะคะ ตอนนี้ผักสลัดของเราเริ่มโตขึ้นค่ะ อีกถุงหนึ่งก็เหมือนกันเนาะ ในกระถางนี่ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะทานผักสลัดใบอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็สามารถเก็บรับประทานได้นะคะ เพื่อนๆก็เก็บใบข้างนอกก่อนนะคะ อย่างกอเนี้ยเพื่อนๆก็เก็บใบนี้ออกไปก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ถัดมาก็ อาจจะเป็นใบนี้นะคะ อ่า ใบนี้ เพื่อนๆเก็บต้นละใบสองใบก็เหลือไว้ให้มันเจริญเติบโตเนาะ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆก็มาเก็บอีก แบบนี้เราก็สามารถทานใบอ่อนของใบผักสลัดได้ค่ะ บางส่วนเนี่ยเพื่อนๆก็จะเก็บไว้ให้มัน โตๆก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีผักสลัดทานตลอดค่ะ ในวันที่ แปด พฤษภาคม ผักสลัดกรีนคอสเราก็โตได้เท่านี้แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เรามาอัปเดตผักสลัดกรีนคอสของเราค่ะเพื่อนๆ ดูโดยภาพรวมๆนะคะ ผักสลัดกรีนคอสของเราเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ บางส่วนนี้ก็สามารถนำมาทานได้นะคะเพื่อนๆ อย่างต้นนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บมาทานได้ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดกรีนคอสที่ปลูกในกระถาง เดี๋ยวเราเอากระถางมาให้ดูค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ การเจริญเติบโตดีมากเลยค่ะ เดี๋ยววางไว้บนพื้นเนาะ จะได้เห็นชัดๆหน่อย นี่ค่ะเพื่อนๆ เนื่องจากในสองกระถางเนี่ยนะคะ เขามีกระถางละสองต้นเนาะ เราก็จะตัดหนึ่งต้นมาก่อนค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะผักสลัดค่ะเพื่อนๆ เราตัดหนึ่งต้นมาแล้วนะคะ ก็หวังว่ามันก็จะมีผักสลัดออกมาตรงฐานที่เราตัดไปนะคะ อีกต้นหนึ่งเนี่ยก็ทิ้งไว้ให้เขาเจริญเติบโตค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะเพื่อนๆเราก็ตัดมาต้นเดียวเนาะ นี่ค่ะผักสลัดที่เราเก็บได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเก็บไปสองต้นก่อนค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือค่อยมาเก็บในภายหลัง ผักสลัดแล้วก็จะได้สดๆค่ะเพื่อนๆ